สวัสดีค่ะ ทุกท่านกำลังอยู่กับดิฉัน แป้งขวัญ มิสแกรนด์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสาม และในวันนี้ ดิฉันจะพาทุกท่านไปเที่ยวในจังหวัดขอนแก่นภายใน สาม นาที วันนี้ดิฉันอยากจะขอนำเสนอ เอกลักษณ์ในจังหวัดขอนแก่น เมื่อทุกท่านมาที่จังหวัดขอนแก่นแล้ว จะต้องไปเยี่ยมเยียน ไปเที่ยว ไปสัมผัสเทศกาลสักครั้งในชีวิต ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมได้เลยค่ะ
หนึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่ท่านจะได้พบกับโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ถูกค้นพบในจังหวัดขอนแก่นมากมาย และนอกเหนือจากนี้โครงกระดูกไดโนเสาร์นี้เคยนำไปสู่การต่อยอดเป็นชุดประจำชาติของจังหวัดขอนแก่นในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ โดยน้องมีชื่อว่า จีจี้สถานที่ต่อมาในจังหวัดขอนแก่นมีหมู่บ้านที่เต่าอาศัยอยู่กับมนุษย์อย่างช้านานมานับร้อยปี อย่างหมู่บ้านเต่า หมู่บ้านเต่าตั้งอยู่ที่บ้านกอก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น น้องเต่าน่ารักนะคะและสิ่งสุดท้ายที่อยากให้ชม นี่คือดินแดนอีสานที่ใครต่อใครขนานนามว่า เมืองหมอแคนแดนหมอลำ จังหวัดขอนแก่น ส่งออกวัฒนธรรมอันเก๋ไก๋ อย่างหมอลำเรื่องต่อกร จนเข้าสู่การพัฒนาหมอลำแบบเต็มวง เจอกันเลยหมอลำไลซิ่งสตาร์
กำลังจะครบ สาม นาทีแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว ถ้าอย่างนั้น ดิฉันขอฝากผลิตภัณฑ์ของ Miss Grand Thailand ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด รายการ เพราะเราคือแกน We are Grand the one and only.